ประโยชน์ เก้า ข้อของไอโอดีน หนึ่ง พัฒนาสมอง ควบคุมระบบประสาท ทำให้อ่านเขียนไวขึ้น สอง ควบคุมน้ำหนักตัว เผาผลาญไขมันส่วนเกิน สาม ส่งเสริมการเจริญเติบโตของร่างกาย สี่ ทำให้ร่างกายมีพลัง เพิ่มความกระตือรือร้น ห้า บำรุงเส้นผม เล็บ ผิวพรรณ และฟันให้แข็งแรง หก กระตุ้นการทำงานของหัวใจให้ดีขึ้น เจ็ด กระตุ้นให้มีการหลั่งน้ำนมของมารดามากขึ้น แปด ช่วยการขับถ่ายปัสสาวะ ควบคุมการกระจายตัวของน้ำในร่างกาย เก้า ป้องกันไม่ให้เด็กพิการ หญิงแท้งบุตรง่าย และเสื่อมสมรรถภาพทางเพศในผู้ชาย กรมอนามัยส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดี